ตัวตึงเตรียมเซิง ขอนแก่นเจอแน่เจ็ดสีคอนเสิร์ต on tour รับรองม่วนคักๆพบเข้มหัสวี ยูโรยศวรรษบลิววรพล เปรี้ยวทัศนียา การณัฐชา สกายมาเรีย จีนเชอตินนารา แอมพีรวัตรน้ำระพีพัฒน์พร้อมนุกปายและกลุ่มศิลปินอินดี้ มาจอยกันที่บิ๊กซีขอนแก่น1ถนนมิตรภาพ วันเสาร์ที่ 11 มีนาคม ร่วมสนุกกับบูธกิจกรรมตั้งแต่เวลาบ่าย 3 และเปิดเวทีความสนุก ถ่ายทอดสดตั้งแต่เวลา 6 โมงเย็น พิเศษแฟน ๆ ที่มาชมติดขอบเวที รอรับปฏิทินปี 2566 จากนักแสดง 7 HD ไปเลย สนับสนุนโดย Big C บริษัทมิตซูบิชิมอเตอร์สประเทศไทยจำกัด ผงซักฟอก Attack Easy เป๊ปซี่ นมถั่วเหลืองไวตามิล ซอสหอยนางรมตราแม่ครัว Isuzu D-Max Magic Eyes เจ็ดสีคอนเสิร์ต on tour จังหวัดขอนแก่น